พี่น้อง อบไก่ อบไก่ ป้ายุกิซื้อไก่ให้พี่น้อง พ่อใหญ่เขียมเราอบ สบายดีพี่น้อง กินข้าวได้พี่น้องเอ้ย คลิปช่องอันสาวสุยบ่าวใจนี่สิมามีแต่กินข้าวแล้วนี่พี่น้อง โอ้ย กูสั่งสูเด้ ขี่ได้กะบ่คัก อย่ามาใกล้กูเด้อ ไปโลด มากินอยู่เฮือนโลด กูบ่ได้กินนำได้
มึงกูอาบน้ำมาใหม่ กูหอมยังวะ
บ่
นั่งนั่ง
มากินอยู่เฮือน ยังมาอยู่หม้อพุ้น กูบ่ให้กิน บ่ ทุบประกันมาหลักเงินกูปานนี้ ไม่ได้ว่าถึง
แตกนะ สิขึ้น
บ่
แล้วแต่ขุนโจรเขาสิตัดสินใจ
แม่เงินเหี้ย
มันเขียนเท่าได้เนี่ยไอ้ใจ
กูสิกินผู้เดียว มึงบ่ต้องมาแนมมื้อนี้ มึงพี่กับกูโลด กูมาจกตอดไก่กูนี่ นี่หว่า นี่เหรอคะ นี่อยากกินกู อบไก่พี่น้อง แซ่บนำกัน อันนี้จะเป็นไส้ไก่ฮะผม กินคนเดียว กิโลพอจับน้ำ โอ้ไก่ดำเลยเนี่ย หนังมันพี่น้อง หนังมันสิออกดำๆ <coughs> โอ้ย เสียใจเด้อ บ่ กำลังสิโจมถ้วยแหลนอีก
เบียร์เอ้ย เบียร์
เดี๋ยวบักแหล่กำลังสิโจมถ้วยแหลนนี่
เบียร์ ไปมัดข้าว
ฝนสิมาแหละฮัม ฝนสิมาแล้วเวียเอ้ย ไก่ดำมันเป็นจังซี่เนาะ ไก่อันนี้นะ มันมันๆ พี่น้อง หนังมันเป็นสีดำๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เด้อที่ซื้อให้กิน แซ่บแล้ว ได้กินตับอีกได้พี่น้อง ฝนก็สิมาเพราะฝนน่ะ ห้ำซะ หืม กำลังจะเอาเมื่อบ่ เอาเมื่อแล้ว
บอกมาแล้ว เขากินข้าว
เขาบ่มีติ๊บข้าวกิน
ข้าวอยากเบิดแล้วเฮ้ยอยู่ผู้
ก็จะมากินข้าวแล้วพาติ๊บข้าวนี้ก่อน
ฮะ มึงพายหนี บ่เห็นเฮือนบ่มึงว่าบ่
ให้เขามากินอยู่กัน
แม่เนี่ยสิมาหยุ่มนี่ ลูกสิ่งลูกไข่กินมือสองเสือสามเสือมันก็ได้เจอกำไร
บ่ได้ดอกเบิดแล้ว มาหาแหล่แห้งเต็ก พาดเทื่อละหกเจ็ด พาดเทื่อละสี่หาขนมกับ ขนมอันนั้นกับเบิดเนี่ยมันกำไปกิน จับจอบมายุบไปจับจอบมายุบไป มันจะได้ยัง นี่ปิดกิจการนั่นแหละ จักลูกจักห่อ ลมมันมาจากใดมาเหมือนอยู่ ลมมาทางนี้พี่น้อง สังเกตผาตั้งเพิ่งไปผม ปกติผาตั้งมันสิหนีมาพี่ กินตับไก่แซ่บ เป็นกองตุ่ม อิ่มน้ำหนามพี่น้องกินน้ำก็ดอก เงินค่าของก็อยากดี สิ่งหนึ่งกับส่งสิเบิดพี่น้องเอ้ย ยังหลายเติบ ใจฝนม่านแต่ก็ได้เลิกเลยเนี่ย เผื่อฮอดมือ มันจะได้กินเอง สิให้เบิ่งพี่น้อง ยังเยอะเลย อันนี้พวกหมึกกรุบเผือกเห็ดเกาะเห็ดเค็มพี่น้องเอามาขายใหม่นะที่เป็นหมึกกรุบเป็นอะไร สินค้าใหม่ เด็กน้อยเขากินดีที่เป็นกุ้งแต่มันจะเป็นขนมเวียด เอามาใหม่อะนะขนมมันนะพี่น้อง มันเป็นวันศุกร์ซ้ำผู้จะได้ขายสำใด เงินบ่ สำคัญเลยพี่น้องมันเนี่ยพวก คนก็ซื้อมาเลย สำนี้เราจะพี่น้อง